นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ ติณ บัดนี้ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พัฒนาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศล ต่อสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันมาทำบุญเนื่องในวันธัมมัสสวนะวันนี้ ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกรูป ขอเชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมทำบุญ เนื่องในวันธัมมัสสวนะเป็นประจำ เราท่านทั้งหลายเราก็ใช้ชีวิตกันมายาวนาน แต่หลายครั้งเราก็เกิดข้อสงสัยว่า แท้ที่จริงชีวิตเรานั้นต้องการอะไร ปรารถนาอะไร ที่เราได้ทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล หรือจัดระเบียบชีวิตในแต่ละวัน เราก็ต้องกลับมาทบทวนอยู่เนืองๆว่า แท้ที่จริงแล้วเป้าหมายของชีวิตเราคืออะไร แล้วสิ่งเหล่านั้นจะสำเร็จได้อย่างไร ดังนั้นวันนี้จึงฝากหลักคิด ง่ายๆว่า ความปรารถนาของเราท่านทั้งหลายนั้น ทุกคนล้วนปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่คนที่จะมีความสุขได้ต้องเป็นคนดี และคนที่จะเป็นคนดีได้ต้องมีมโนธรรม ดังนั้นแสดงว่าโจทย์ของชีวิตเราเนี่ยที่เราแสวงหาก็คือความสุข ความสุขทั้งกายทั้งใจ ทำอย่างไรกายจะปลอดภัย ทำอย่างไรใจจะสงบจะเย็น ดังนั้นถ้าเราตั้งโจทย์ลักษณะนี้นี่มันก็ง่าย แต่ถ้าเราใช้ชีวิต โดยไม่ได้ทบทวน ในวิถีชีวิตที่เราทำในแต่ละวันละวันเนี่ย บางครั้งเราก็ รู้สึกขุ่นเคืองในตัวเอง รู้สึกไม่ชอบใจในพฤติกรรมของตัวเราเอง รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นเส้นทางที่เราเลือกเดิน อย่างจริงจังหรือยัง ถ้ามองย้อนอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าความเป็นพ่อเป็นแม่ มีความปรารถนาหรือความตั้งใจที่จะส่งเสริมสนับสนุน ให้ลูกหลานประสบความสำเร็จนั่นคือเป้าหมายหลักของความเป็นพ่อเป็นแม่ เพราะเมื่อใดก็ตามถ้าลูกประสบความสำเร็จมีชีวิตมีครอบครัวที่สมบูรณ์ อยู่เย็นเป็นสุขก็ถือว่าเป็นความสำเร็จหรือเป็นความปรารถนาของพ่อแม่ มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือความพอใจ ความพอใจมันจะหล่อเลี้ยงความรู้สึกของใจเรา ให้เรามีปิติมีความสุขเกิดขึ้นในใจเรา แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดความขุ่นเคืองใจ ไม่ชอบใจไม่พอใจเกิดขึ้น เราก็มีความรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ใจ ดังนั้นถามว่า เราต้องความสุขใจหรือทุกข์ใจ ทุกคนก็จะตอบเป็นอย่างเดียวกันว่าเราต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นเมื่อโจทย์ของชีวิตเนี่ยเราต้องการความสุขเป็นเป้าหมายหลัก เราใช้ชีวิตอย่างไรที่จะเดินสู่เส้นทางสายนั้นให้เกิดประสบความสำเร็จ ที่ได้กล่าวในบาลีว่าอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวัสมิจตุหมายความว่า ความปรารถนาหรือความต้องการเนี่ยเราจะสำเร็จได้ ด้วยอาศัยหลักหนึ่งก็คือเป้าหมายของชีวิตที่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ประเด็นที่สองก็คือการอยู่ร่วมกันในทางสังคมนั้นเราอยู่คนเดียวไม่ได้ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราอย่างเดียวไม่ได้ เหมือนลูกหลานกว่าจะสำเร็จได้ ต้องอาศัยพ่ออาศัยแม่อุ้มชูประคับประคองส่งเสริมสนับสนุน จนไปสู่จุดหมายได้ ชีวิตเราตัวเราเองเราอยู่ร่วมกันในทางสังคมเนี่ยเราก็อยู่คนเดียวไม่ได้ มีพระเทศน์แต่ไม่มีโยมฟังก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ดังนั้นสิ่งทุกอย่างอยู่ในสังคมเราก็อยู่ด้วยความเกื้อกูล อยู่ด้วยการสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน พูดภาษาง่ายๆว่า หยุดให้เมื่อไหร่เราก็ตายเมื่อนั้น เหมือนจะเป็นคำแรงๆแต่ว่า ถ้าเรามองดูความเป็นจริงของชีวิตเราตื่นเช้ามา เราจะเห็นว่าคุณแม่หุงข้าว คุณพ่อไปตลาด มาพร้อมลูกพร้อมหลานทานข้าว แสดงว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราต่างคนต่างให้ต่างคนต่างแบ่งปัน ต่างคนต่างอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน สังคมก็อยู่ด้วยกันได้ นะสาธุชนทั้งหลายการให้จึงเป็นที่รักของคนทั้งหลาย คนที่มีความสุขกับการให้จิตใจย่อมอิ่มเอิบ จิตใจย่อมเบิกบาน ลดละซึ่งความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวเป็นมิตรหรือเป็นภัยที่จะ อันตรายต่อการใช้ชีวิตของเรา เพราะอะไร เพราะทุกคนเริ่มออกห่างจากตัวเราไป แต่การให้เป็นการสร้างมิตรผูกมิตรไมตรีกับทั่วล่า สำนวนนักบริหารจัดการก็บอกว่ามีศัตรูคนเดียวมันมากเกินไป แต่ถ้าเรามีมิตร มีญาติมีพี่มีน้องอยู่ข้างๆ เราก็จะมีความรู้สึกของความอบอุ่นใจสบายใจ เราหยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีงามให้แก่กันและกันแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์เกื้อกูลโดยแท้ นั่นคือประการที่สอง ประการที่สามเนี่ยสังคมเราอยู่ด้วยการจัดระเบียบการใช้ชีวิต ยิ่งในยุคของโควิด-19 โรคภัยพิบัติร้ายแรง เราก็ต้องระมัดระวังตัวให้มาก ตอนนี้มีสายพันธุ์ที่เข้ามาในประเทศไทย เข้ามาทางจันทบุรีเป็นสายพันธุ์แอฟริกา เข้ามาในส่วนของไทยจากปากีสถานเข้ามาเป็นสายพันธุ์อินเดีย ซึ่ง เข้ามาจากกัมพูชาเป็นสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็เป็นอันตราย ดังนั้นไปไหนมาไหนเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือ แมสหน้ากาก ถ้าไม่มั่นใจก็ใส่สัก2อันนะ แต่2อันก็หายใจลำบากเหมือนกันนะ ดังนั้นไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ ยิ่งสังคมที่แตกต่างนะ สังคมที่แตกต่างแล้วความคลุกคลีด้วยหมู่คณะจนเกินไปเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะติดโรคนะ วันก่อนก็ อาตมาก็เป็นอุปัชฌาย์เกือบ หน้าเกือบได้ถวายโควิด-19 ก่อนจะมาบวชเขาก็จัดงานเตรียมงานที่จะบวชแล้ว ปรากฏว่า ไปตรวจมานะ พอดีเขาไปเที่ยวตะวันแดง พอไปตะวันแดงเสร็จแล้วก็ไม่มั่นใจก็ไปตรวจ ปรากฏว่าเจอโควิด ก็จะบวชวันที่ 24 ตรวจเจอ 23 ไม่งั้นก็ได้ปิดวัดกลาง ไม่งั้นอุปัชฌาย์ก็ได้โควิดแทนจตุปัจจัยไทยธรรม ดังนั้นเราก็ต้องดูแล ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลสนามนี่อยู่7คน ก็มี ผู้จะหายแล้วแหละ แต่บางคนก็ ไม่สะดวกในการไปพักกักตัวที่บ้าน เพราะบ้านอาจจะมีคนหลายคนไม่สะดวกก็ขออยู่ต่อ คุณหมอก็อนุญาตให้อยู่ต่อ ดังนั้นในยุคนี้เป็นยุคที่เราต้องระมัดระวังตัวให้มาก ยังไงก็เอาตัวให้รอด เพราะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันน่าจะไม่จบง่ายๆ และสิ่งที่จะช่วยสร้างความมั่นใจเราระดับหนึ่งก็คือวัคซีน วัคซีนเนี่ยตอนนี้ผู้ฉีดอาจจะมีแพ้บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเราเลือกนะ เราจะเลือกทางไหนล่ะ วัคซีนอย่างน้อยก็คุ้มกันเรา ถ้ามันติดเชื้อมาก็มีภูมิคุ้มกันโรคมันจะไม่ร้ายแรง ดังนั้นก็สมควรจะฉีดวัคซีน อาตมาก็ฉีดไปแล้วเข็มหนึ่ง ก็จะไปฉีดอีก วันที่ 14 เข็มที่2 นะ ก็เป็นซีโนแวค ทุกวันมันมีหลายยี่ห้อ ฉีดได้หลายยี่ห้อก็ไม่เป็นไรหรอก นะ ป้องกันหลายอย่าง แต่ละสายพันธุ์ที่มา ดังนั้นการดูแลการจัดระเบียบการใช้ชีวิตเนี่ย โดยเฉพาะสิ่งที่มากระทบกระทั่งเราในทุกๆวันเนี่ยสำคัญ มันกระทบทางกายทางใจเรา ทางกายก็ความปลอดภัยของการใช้ชีวิตดูแลตัวเองอย่างไร ก็ฟังข่าวสารบ้านเมือง ดูแลสังคม สังคมก็อยู่กันยังไงเราก็ดูแลให้เป็น เราก็จะปลอดภัย ประการที่สองสิ่งที่มากระทบทางใจเนี่ย ทุกวันมันมีสื่อเทคโนโลยีที่ สร้างความตระหนกความแตกตื่นความตกใจให้สังคมมากมาย บางครั้งเราเสพข่าวจนเกินไป ก็กลายเป็นคนวิตกจริต ไม่กล้าทำอะไรเลยก็มี ทีนี้มันก็จะเป็นโรคป่วยทางใจ มันไม่ป่วยทางกาย มันก็จะป่วยทางใจแทน ถามว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราคลี่คลายความรู้สึกของความวิตกกังวลเนี่ย ก็คือต้องเรียนรู้ให้เยอะ เปิดใจให้กว้างที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอๆ อะไรที่ ขัดข้องหมองใจก็ถามผู้รู้เข้าไป อะไรที่ไม่สบายใจก็เรียนรู้ให้เยอะ อย่าไปคิดเองเออเอง ถ้าคิดเองเออเองก็จะกลายเป็นคนที่วิตกไป ความวิตกจริตเนี่ยมันก็ส่งผลต่อจิตใจเรา จิตใจถ้าเรา กวัดแกว่งดิ้นรนไม่หยุดนิ่ง มันก็จะทำให้เราทุกข์เสียเปล่า ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้ก็คือต้องมีวิจารณญาณ ภาษาพระท่านบอกว่าโยนิโสมนสิการ คือทำด้วยอุบายอันแยบคาย พิจารณาทบทวนข่าวสารอันไหนมันเป็นจริงเป็นเท็จ ก็เรียนรู้นะ ถ้าไหนสงสัยก็สอบถามผู้รู้ เพราะโดยระบบการดูแลความปลอดภัยเนี่ยเราต้องเชื่อคุณหมอ คุณหมอให้คำแนะนำอะไรเราก็เชื่อฟังแต่โดยพื้นฐานของคนเราเนี่ยมันมีสิ่งที่องค์ประกอบของชีวิตไม่เหมือนกัน บางคนพอฉีดวัคซีนแล้วก็แพ้ ถามว่ามีแพ้ไหม แพ้เหมือนกัน ที่วัดพระคุณเจ้าไปฉีดอยู่ 4-5 รูปนะที่ศูนย์ เพราะเป็นโรงพยาบาลสนาม หมอก็เลยป้องกันจับไปฉีดยาก่อน แพ้คืออะไร แพ้ก็จะเป็นชาตามแขน ชาฝีปากบ้าง นะ แต่ว่าก็จะเป็นสักพักหนึ่ง ประมาณสัก 10 นาที ก็พอสมควร ฉีดแล้วหมอก็ให้นั่งอยู่ประมาณ 30 นาที ถ้าไม่มีอะไร ก็สามารถกลับบ้านได้ อาตมาก็ฉีดไปแล้วอาตมาก็อยู่ไม่เป็นไร อาตมาก็ไม่มีอะไรไม่แพ้ อาจจะถูกโขลกยาก็ได้มั้ง แต่ก็ไม่แพ้ก็นั่งสบายๆ 30 นาทีก็กลับวัดไป อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ แล้วสิ่งที่มากระทบต่อความรู้สึกของเราเนี่ยระมัดระวังให้ดี นะต้องสำรวมระวังสิ่งที่กระทบต่อความรู้สึกของเรา ความวิตกกังวล สิ่งเหล่านี้มันทำให้ใจเรากระวนกระวาย ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ต้องหาที่พักใจ ภาษานายกอบต.ก็บอกว่ามีธรรมเป็นเครื่องจอดใจ ฟังแล้วก็ นายกเข้าใจพูดนะ พอดีอาตมาไปเทศน์อยู่สังขะ สอบถามโยมว่าโยมเข้าใจไหมหัวข้อธรรม เข้าใจครับ ทุกคนต้องมีธรรมะเป็นเครื่องจอดใจ คำว่าธรรมะเป็นเครื่องจอดใจคืออะไร คือหมายความว่ายามที่เราวิตกกังวลเนี่ย มันมีธรรมะอะไรที่สามารถมาหล่อเลี้ยงใจทำให้เราใจสงบเราเย็นได้ กายแข็งแรงต้องอาศัยการออกกำลังกาย ใจที่เข้มแข็งต้องอาศัยความสงบของใจ มันไม่เหมือนกันนะ ใจมันยิ่งคิดมาก มันก็ฟุ้งซ่านมาก มันก็ทุกข์มาก ใจมันจะมีกำลังก็ต่อเมื่อเป็นส่วนของการสงบใจ ดังนั้นธรรมะอะไรที่เป็นเครื่องสงบใจของแต่ละท่านเนี่ย ก็ต้องหาเองให้เจอ เช่นหลายท่านพอมีอะไรไม่สบายใจก็สวดมนต์ พอสวดมนต์ก็ลืมไอ้ความปรุงแต่งของใจบางเรื่องมันก็สงบลงก็อยู่ได้ บางท่านก็เจริญเมตตา แผ่เมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลายเจริญเมตตาให้แก่ตัวเอง ใจเราก็สงบก็เย็นได้ บางครั้งบางท่านก็พิจารณาลมหายใจเข้าออกภาวนาพระพุทโธพุทโธเข้าออกไป ใจมันก็สงบมันเย็นได้ ไอ้ความวิตกกังวลความฟุ้งซ่านของใจมันก็จะลดลงเอง อันนี้ก็เรียกว่ามีธรรมเป็นเครื่องรักษาใจ หรือพูดภาษาพระคือสุขวิหารธรรมมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ของใจที่เป็นสุขเนี่ย เราก็ต้องหาหลักธรรมมาหล่อเลี้ยงใจให้ได้ ก็เรียกสร้างที่พึ่งให้แก่ตนเอง สร้างที่พึ่งทางใจให้แก่ตัวเองได้ ดังนั้นการจัดระเบียบการใช้ชีวิตก็สำคัญที่เราจะต้องดูแลกายของเราให้ปลอดภัย ดูแลใจของเราให้สงบให้เย็นได้ นี่ประการที่3 ส่วนประการที่ 4 เราก็ต้องเชื่อกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมเป็นกฎแห่งการสะท้อนกลับนะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะเหตุผลก็คือว่า เราทำสิ่งใดไว้ เราก็ได้รับสิ่งนั้นแหละ เราทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี เราทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วตามมา หลักการง่ายๆก็คือว่า เราใช้ชีวิตอย่างไรในแต่ละวัน สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ย มันนำพา ซึ่งความสุขมาให้เราหรือไม่ สิ่งที่เราทำแต่ละวันการกระทำของเราแต่ละวันเนี่ย มันส่งผลดีกับชีวิต ตัวเราหรือไม่ หรือมันส่งผลคนข้างๆเราหรือไม่อย่างไร โทษทีเหมือนเราบ่น เรามีความรู้สึกว่าเราได้ระบายออก แต่ถามว่าคนรอบข้างเนี่ย จะมีความรู้สึกเหมือนเราไหม เราบ่นเหมือนมีความสะใจพอใจ หรือเราได้ด่าใครเนี่ย มันเหมือนมีความรู้สึกของความชอบใจอยู่ในตัว อันนั้นคือการบ่มเพาะกิเลสในใจตน แต่ถ้าพ่อแม่ ต่างกันออกไป พ่อแม่บ่น พ่อแม่พร่ำสอนเนี่ย มันเกิดจากกุศลจิต คือจิตที่มีเมตตาธรรม มุ่งหวังที่จะก่อให้เกิดลูกหลานเกิดการพัฒนาการไปในทางที่ดี แต่ถ้าเราด่าคนด้วยความสะใจ สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นการพอกพูนกิเลสในใจตน มันเป็นการพอกพูนโทสะจริต โทสะมันเกิดขึ้นในใจของตัวเราเอง ถามว่าอย่างนี้มันใช่เส้นทางที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขหรือไม่อย่างไร บางทีเราก็ทำไปแล้วนึกได้ทีหลังก็มี นี่คือสิ่งที่ฝากเป็นหลักคิดว่า เรามีกรรมเป็นของตัวเอง สิ่งที่เราทำลงไปในแต่ละอย่างละอย่างเนี่ย มันบ่มเพาะอะไรในใจตัวเราบ้าง หลายครั้งหลายคราว เราเอาความรู้สึกของความไม่ชอบใจในพฤติกรรมของคนอื่นเนี่ย มาสร้างกิเลสในตัวเราเองก็มี เช่นเราไม่ชอบใจการกระทำของผู้นั้น เราก็เกิดความรู้สึกไม่ชอบใจและเกิดมุทะลุด่าออกไป อย่างนี้ก็บอกว่าเรานำความไม่ดีไม่งามของคนอื่นมาสร้างกิเลสในใจตน แทนที่จะได้เกิดคุณเกิดประโยชน์ มันกลายเป็นการสร้างโทษในใจเรา อันนี้ระมัดระวังให้มาก แต่ถ้าเราได้ตรวจสอบ บางครั้งแม้อาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็กลับมาใหม่คิดใหม่ทบทวนใหม่ ดังนั้นพุทธองค์จึงพยายามให้เราใช้เมตตาธรรม การพูดการกระทำทั้งหลายทั้งปวงที่เราแสดงออกไปเนี่ย มันเป็นด้วยเมตตาธรรม เหมือนความปรารถนาดีของพ่อของแม่ที่มีต่อลูกหลานเราเนี่ย แม้จะเป็นคำที่ด่า แต่ว่าใจมันไม่ได้ด่า ใจมันประกอบด้วยเมตตา คือมุ่งหวังให้ลูกเจริญรุ่งเรือง มุ่งหวังให้ลูกหลานมีความสุข มันคนละอย่างกัน อันนั้นการกระทำเหมือนคล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วใจไม่เหมือนกันก็มี อันนี้เราก็มาตรวจสอบตัวเราว่าสิ่งที่เราทำแต่ละอย่างลงไปเนี่ย กายวาจาที่เราทำแต่ละอย่างลงไปเนี่ย มันส่งผลดีต่อชีวิตเราหรือไม่อย่างไร ประการที่สองมันอาจจะส่งผลดีกับชีวิตเรา แต่มันส่งผลข้างเคียงกับคนรอบข้างกับเราอย่างไร โทษทีเหมือนที่เราด่าไปเนี่ย เราเหมือนสะใจในตัวเรา แต่คนรอบข้างถามว่ามีความรู้สึกในทางที่ดีกับเราไหม ก็ไม่ใช่ เพราะคนเรานั้นมีความปรารถนาอย่างเดียวกันก็คืออยากได้สิ่งที่ชอบใจพอใจ มีความรู้สึกของความสุขใจ เหมือนเราอยู่กับใกล้กับคนที่มีเมตตาธรรมสูงๆเนี่ย เข้าไปใกล้แล้วสบายใจอบอุ่นใจ ไม่มีความวิตกกังวล แต่อยู่ใกล้บางคนแล้วสยองอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอ กลัวจะถูกตำหนิ กลัวจะถูกด่า อยู่ตรงไหนดูไม่เป็นสุขเอาเสียเลย อย่างนี้เนี่ย กรรมที่เราทำแต่ละวันเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตเราอย่างไร ถ้าส่งผลดีต่อตัวเรา ประการที่สอง ส่งผลดีต่อคนรอบข้าง คนรอบข้างก็มีความสุขกับเราด้วย เมื่อต่างคนต่างแบ่งปันความสุขให้แก่การสู่สังคมแล้วเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าสังคมเรามันน่าอยู่มากขึ้น แต่สังคมที่มันมีปัญหาเพราะเรายัดเยียดความรู้สึกในทางที่ไม่ดีสู่สังคม ยัดเยียดการกระทำที่ไม่เกิดผลดีแต่สังคมอย่างไร สุดท้ายสังคมมันก็เป็นไปด้วยโทสะจริต เป็นไปด้วยราคะจริต เป็นไปด้วยโลภะจริตที่มันเกิดกระทบกระทั่งเราทุกวันทุกวันเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นผลสะท้อนกลับอะ ก็เรียกกฎแห่งกรรมเป็นกฎแห่งการสะท้อนกลับของการใช้ชีวิตของคน เราแสดงพฤติกรรมอะไรออกไปสู่สังคมในทางที่ดี มันก็สะท้อนกลับในทางที่ดี ถ้าเราส่งอะไรที่มันไม่ดีสู่สังคม ไอ้สังคมมันก็สะท้อนกลับในสิ่งที่ไม่ดีสู่เราด้วย ดังนั้นถ้าเราปรารถนาความสุขอะ โจทย์ของชีวิตที่เป็นตัวเบื้องต้นที่ถามว่าเป้าหมายของชีวิตเราเขาคืออะไร ก็คือความสุข ถ้าความสุขเป็นโจทย์ของชีวิตที่เราแสวงหา เราก็มาตรวจสอบว่าพฤติกรรมที่เราใช้ในแต่ละวันเนี่ย มันส่งผลให้เรามีความสุขหรือไม่ ตรวจสอบเราเองอยู่เนืองๆ เพราะอะไร เพราะถ้าให้คนอื่นมาแนะนำมาตำหนิเรายากที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเราเอง แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเรามองแล้วเราทำผิด สิ่งที่เราทำนั้นไม่เป็นผลดีกับชีวิตเรา สิ่งที่เราทำนั้นส่งผลต่อภาพลบกับการใช้ชีวิตเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้ เราเห็นโทษของการกระทำที่เราทำ อันนี้เป็นส่วนสำคัญที่เราจะต้องดูแลว่าเราต้องเชื่อกฎแห่งกรรมนั่นคือประการที่4 ประการที่5 ถามอยู่ใจๆ ถามอยู่แบบง่ายๆว่า ตอนนี้มือคุณโยมอยู่ที่ไหน ตอบได้หรือยัง ถามว่ามือคุณโยมอยู่ที่ไหน ในขณะที่นั่งฟังเทศน์อยู่เนี่ย ใจเรามักจะอะไร ใจเรามักจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเรา